สวัสดีครับ ผมแดเนียลเฟรเซอร์ครับ แรกเจอแรกเจออาเธอเธอเธอแรกเจอพบเธอจ้องมองเธอจนเพ้อ เมื่อเจอรอยยิ้มเสียม แรกชิมแรกชิมได้ลิ้มรสเธอเปรี้ยวเค็มหวานมันเผ็ดจนปากเจอ กะเธอนั้นช่างแซ่บหลาย ฉันหลงรักหลงไหลจนหลงทาง หลงรักทุกอย่างเสน่ห์เท่แบบเธอ แรกชมแรกชมด้วยใจนิยมลงมาแสนไกลด้วยใจชื่นชม ดื่มด่ำอารมณ์เธอเธอ โอเค เมืองไทยเป็นประเทศที่มีสถานท่องเที่ยวทะเลเยอะมากนะครับถึงมันติดอันดับโลกทุกคนทั่วโลกก็รู้จักว่าเกาะแล้วก็ทะเลที่เมืองไทยมันสวยงามมากครับแล้วก็แดเนียล เคยไปเที่ยวทะเลที่เมืองไทยแบบหลายที่นะครับปีพีเกาะลันตากระบี่ภูเก็ตเกาะพะงันทุกที่นะครับแต่สิบกว่าปีที่แดเนียลอยู่ประเทศไทย ยังไม่มีโอกาสที่ไปเที่ยวทะเลบางแสนนะครับ แต่วันนี้เพื่อนรุ่นน้องคนไทยของแดเนียล ชวนแดเนียลไปเที่ยวบางแสนกับเขานะครับ ก็แดเนียลมีเวลาว่างถ้าอย่างนั้นแดเนียลรู้สึกว่าวันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ บันทึกเรื่องราวของเที่ยวทะเลที่บางแสนแล้วเป็นยังไงซึ่งตอนนี้ ผมรออยู่นะครับที่สถานีขนส่งเอกมัยนะครับ โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพื่อนรุ่นน้องแดเนียลก็มาแล้วมาแล้วน้องแมน โอ้แอบจัดกล้องก่อนน้องแมน
สวัสดีครับแดเนียลเฟรเซอร์
สวัสดีครับ เขาถ่ายยกมือไว้กันน่ารักมากเลยเป็นไง
อืมสบายดีครับผมรถติดนิดหน่อยโทษที
ใช่
มาสาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
เป็นไง
เป็นไงว้าว
อ่ะ
แดเนียลมีกล้องวิดีโอมาถ่ายด้วยนะครับ
ใช่ลืมบอก ก็รู้แล้วว่าทุกทุกทุกที่แดเนียลเที่ยวในเมืองไทยต้องเอากล้องไปด้วยเพราะว่าจะบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับ ชีวิตของคนไทยเป็นยังไงแต่
อ๋อ
แดเนียลไม่เคยไม่เคยไป
ว้าว
บางแสนนะ โอ้โหเตรียมของจะไปกี่วันแล้วนะแมน
ก็สองวันที่เราคุยกันไว้ครับแดเนียล
ใช่
อืม
แล้วทำไมมีของเยอะมากเลยก็มีอะไรบ้าง
ก็มีเยอะนะครับผม
มีแบบ เดี๋ยวขอดูอะไรเลยมีกระมีกระเป๋ามันหนักมากด้วย
อ่ะ มีกระ
มีอะไรบ้างใส่อะไรบ้างครับแมน
มีกระเป๋าเป้มีเสื้อผ้า สี่ห้าชุดเองครับมีเสื้อ
อาชุด
ยืดห้าตัวมีกางเกงขาสั้นมีกางเกงว่ายน้ำอะไรเงี้ยครับ
กางเกงว่ายน้ำ คิดว่าพอไหมพอพอไหมแมน
อืม พอนะครับสองวันแล้วก็มีพวกของจุกจิกสำหรับพวกสบู่ยาสีฟัน น่ะแน่นอนเรามีกีตาร์เราต้องไปเล่นกีตาร์ที่ริมหาดกันครับแล้วก็กล้องถ่ายรูป
อ้าว แล้วมัน กล้องด้วยอ๋อ
และไปทะเลสำคัญมากก็ต้องมีหมวกใช่ไหมก็มีแว่นตา
เยอะไปไหม เยอะไปไหมแมน
ไม่เยอะนะครับเดนนิลกำลังพอดีเลยอืม
แค่สองวันเองนะ
สองวันปกติสองวันเราก็ไปประมาณนี้ครับอืม
โอ้ ดีแล้วดีแล้วโอเค
เดนนิลผมว่าน่าจะถึงเวลาที่เราต้องไปได้แล้วครับพี่เดนนิลเก็บของเก็บกล้องเก็บกล้อง
เดี๋ยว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 ไปนะเดี๋ยวจะตามไป
โอเคโอเคตามมาตามมา
เดี๋ยวจะตามไปนะแมน
โอเค สวัสดีครับ บางแสนครับบางแสนบางแสนผ่านครับ ข้าวหลาม <laughs> โอเคครับแค่นี้แหละครับครับ
ไม่มีอาหารเยอะมากเลยนะแมน ไม่เอาครับเอาละ
เฮ้ยแล้วกัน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 แล้ว
บางแสนถึงแล้วแล้ว
ไม่ใช่ครับสะพานบางปะกงสะพานบางปะกงคือคนไทยอาจจะมีความเชื่อว่าถ้าเรากั้นหายใจ
อ้าว เหรอ
ก่อนขึ้นสะพานแล้วอธิษฐานแล้วขอพรอะไรระหว่างทางเนี่ยไปจนสุดสะพานอีกฝั่งหนึ่งอะสิ่งที่เราอธิษฐานจะเป็นความจริงหนึ่ง
โอ้สะพานสะพาน
สอง สาม
บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจ อนงก็คงเลอะเลือนกลอนปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักนาและจางจากจรใจนารีสวยสด คงคดดังลำน้ำที่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่การดางามงอน
พี่เดนนี่ขออะไรก่อนดีกว่า
ไม่ได้ขอขอไม่ทันเลยก็รีบกลั้นหายใจอย่างเดียวนะ
แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกล สุดโก ได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่
ถึงแล้วแต่ ถึงที่ตลาดหนองมนนะครับยังไม่ถึงบางแสนเลยก็แมนก็บอกกับแดเนียลว่าตลาดหนองมนนะครับเป็นแหล่งรวมของกินของฝากที่ใหญ่มากจากเมืองชลบุรีนะครับ แล้วก็แมนพาแดเนียลมาที่นี่เพราะว่าเขาอยากเขาอยากจะซื้อของกินที่จะเอาไปกินที่ทะเลนะครับ ส่วนมากสิ่งที่แดเนียลเห็นมากที่สุดบ่อยที่สุดคือข้าวหลามที่เขาใส่ในไม้ไผ่ตลาดหนองมนขึ้นชื่อจากข้าวหลามมันอร่อยที่สุดในประเทศไทยแต่แดเนียลอยากชิมนะครับแดเนียลอยากชิมจริงๆแต่ไม่รู้ว่าร้านไหนจะอร่อยที่สุดเพราะว่าทุกร้านที่ขายข้าวหลามก็มีป้ายที่เขียนว่าเจ้าเก่าเจ้าแรกเจ้าเดิมเจ้าสุดโบราณแล้วก็แดเนียลงงว่า เจ้าไหนก็อร่อยที่สุด
ค่ะ
ขอข้าวหลาม อันหนึ่งครับ
ค่ะ เอาไส้อะไรคะ
ไส้ไส้
ไส้มีหลายไส้เลยค่ะ
ทั่วๆไป above original
ค่ะได้ค่ะ
ที่ อร่อยที่สุด
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวทุบให้เลยค่ะ
ครับ ครับเด้อทำอะไรครับ
จะได้ผ่าจะได้ทานได้เลยค่ะ
อ๋อก็ต้องผ่าก็ต้องให้มันเบิร์ด
ค่ะ
พี่แดเนียลครับ
ว้าวแมน เจ้าของเยอะมากขนาดนี้เหรอครับ
กำลังอร่อยเชียว อันนี้ไงอันนี้แหละเดี๋ยวไปกินที่ทะเลกัน
อ้าว
อ่าส่วนนี้เดี๋ยวซื้อไปฝากที่บ้านพี่แดเนียลอยากรู้วิธีการทำไหมครับว่าเขาทำมันยังไงข้าวหลาม
ใช่อยากรู้ว่าเขาใส่ในไม้ไผ่ได้ยังไง
ใช่พอดีว่าแมนเดินทางนู่นมามีร้านที่เขากำลังทำอยู่ซอยข้างๆเนี่ยครับเดี๋ยวแมนพาไปดูวิธีทำ
จริงเหรอ อยากไปดูนะอยากไปดู
ใช่ใช่งั้นเราไปดูเลยไหมเดี๋ยวแมนพาไป
แล้ว ให้แดเนียลช่วยเธอไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายมาก
ชัวร์
เบาๆชัวร์ครับ
ไม่หนักเหรอ
ไม่หนักไม่หนักตามมาฝั่งนี้นะ
ครับ ของเยอะมากเลย เดี๋ยวจะไปดูว่าเขาทำข้าวหลามได้ยังไง น่าสนใจเนาะอ่ะ
อ๋อ สุดซอยนี้ก็ถึงแล้วครับผม ตามมาเลยครับตามมาเลย
เดินเดินเดินไปเรื่อยๆอ๋อข้าวหลามอีกที
นี่ไงเราถึงแล้วที่เขาทำข้าวหลามโบราณกัน
เอ้า ถึงแล้วเหรอครับ
เอามาข้างในครับ
อ่ะเดี๋ยวเขาไปดู ว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอรบกวนด้วยผมแดเนียลครับ ตอนนี้กำลังทำข้าวข้าวหลามอยู่เหรอครับ
กำลังทำข้าวหลามกองหลามใส่กระบอก
น่าสนใจมากเลยแล้วผมขอนั่งดูได้ไหมครับผม
ได้ได้เนี่ยเชิญเชิญมานั่งเลย
ไม่เคยเห็นเอาครับแล้วแมนแมนช่วยถือกล้องหน่อยนะ
มาเลย
เจอที่นี่นะแมนแมน ขอบคุณครับคุณลุง
ได้ได้เลย
ก็แดเนียลไม่เคยเห็นนะครับทำไมก็ต้องใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับ
นั่ง มันไม่เดี๋ยวว่าเขานิยมไม้ไผ่แล้วมันจะสุกแล้วมันจะหอมฝ่า
แล้วก็ผสมอะไรบ้างครับมีข้าวเหนียวแล้วก็
มีมีข้าวเหนียวจะใส่หน้าเป็นหน้าเผือกหน้าถั่วแล้วแต่เราจะใส่หน้าอะไร
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำ ใส่เข้าไปใน กระบอก กระบอกไม้ไผ่ กระบอก
เอาเอาแค่ครึ่งเดียวมันจะจะกรอกเต็มเติมเต็มในเดียวเราใส่ที่ไม่ได้ใส่หน้าไม่ได้
ขอโทษนะ
แค่
แมนทำไมไม่บอกเลยแดเนียลเกือบทำให้ไส้เต็มแล้วทำหมดแล้วแล้วก็เราเอาเอานี้เอาไปเอาไป
ยกไปฝั่งนู้น
แล้วตอนนี้ก็ต้องทำอะไรครับคุณลุง
ตอนนี้ก็เอา กระบอกเรียงแบบนี้เลย ปากเรียง
เดี๋ยวผมจะช่วยนะ
เราต้องปักไม้ใหญ่ลงไปหาเล็ก
ทำไมครับ
ใหญ่มันจะสุกทีหลังฝ่าเล็กเล็กต้องสุกก่อน
ฉลาดมากเนาะได้ยินไหมครับแมน แล้วต่อไปนี้ก็ต้องทำอะไรต่อครับคุณลุง
จะให้มาหยอดกะทิ หยอดที่ใส่กระบอกที่เราที่เราตั้งเป็นแถวอย่างเงี้ย
ก็ต้อง ทำไมก็ต้องใส่กะทิด้วยนะครับมันจะทำให้มันมันหวานหวาน
ทำให้สุกเลย
แล้วอันนี้เป็นเป็นที่ปิดใช่ไหมครับ
ที่ปิด
คุณลุง
ที่ปิดกันฝุ่นกันฝุ่นกันละอองอะไรมันเข้าไป
คุณป่าครับแดเนียลอยากรู้ว่าทำไมแดเนียลเห็นมีมีกากมะพร้าวใช่ไหมครับ
อ่าใช้กาบมะพร้าวมันหอมฝ่าแก๊สมันไม่หอม
แล้วหลังจากนี้ก็ต้องทำอะไรต่อครับ
จุดไฟเผา
ต้องเป็น คนเร็วจริงๆนะโอ้มันจะร้อนว้าว เดี๋ยวมันจะเผากางเกง จะเผาข้าวหลามหรือจะเผาแดเนียล อันนี้เป็นวางแผนของแมนหรือเปล่าครับ ว่าจะพาแดเนียลไปเที่ยวทะเลแล้วก็จะเผาเผาตัวแดเนียล คนที่ทำงานที่นี่ก็ก็มีความอดทนเนาะมันงานก็หนักจริงๆแต่มันจะทำให้ คุ้มค่าเมื่อกินนะก็ต้องเห็นว่าโอ้คุ้มค่าจริงๆนะพอถึงตอนนี้เราเห็นวิธีในการทำข้าวหลามนะครับเห็นทุกขั้นตอน ตั้งแต่ตั้งแต่แรกถึงเผาตอนนี้เรายังรออยู่นะครับเพราะเราเผาข้าวหลามอยู่แต่ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสำคัญที่สุดนะครับคือการกิน อันนี้คงไม่พลาดนะครับไม่ลืมการกินกับขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ
ร้อนๆเลยอร่อยเลย
ร้อนแต่อร่อยมากครับ ให้ไหม อันนี้สดที่สุดนะครับ ว้าว จริงๆแล้วนะ อันนี้อร่อยกว่าที่ตลาดอีกนะครับเพราะว่าเพิ่งทำเสร็จแล้วก็มันร้อนแล้วก็มันสุกทูแบบสุดๆเลยโอ้โห
คุณลุงครับคุณลุงครับมีแบบนี้ไหมฮะ
awesome awesome
มีกับสุกร้อนๆเลย
โอเคเยี่ยมเลยงั้นผมขอแบบนี้อีกสิบกระบอก
ว้าว
โอเค
ใส่ถุงให้ผมด้วยนะครับ
โอเคเดี๋ยว
จะซื้ออีกเหรอแมนมีกี่ถุงแล้วมีแบบยี่สิบกระป๋องแล้ว
สามสิบนะครับ
สามสิบ
ครับ
เยอะไปหรือเปล่าครับแมน
ไม่เป็นไรครับซื้อไปฝากที่บ้าน
แล้วใครจะซื้อครับ
แม่นถือเองครับ
<laughs> การออกเดินทางในแต่ละครั้ง ทุกคนจะมีแนวคิดที่ต่างกันออกไปอย่างบางคนต้องการที่จะรีบเดินทางเพื่อให้ไปถึงจุดหมายที่กำหนดไว้ด้วยเร็วที่สุดและต้องการที่จะใช้เวลาอยู่กับจุดหมายปลายทางให้นานที่สุดแต่บางคนก็คิดว่าปลายทาง ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดในการเดินทางของเขาแต่เป็นเพียงแค่ตัวกำหนดเส้นทางเท่านั้นเพื่อที่จะพบเจอเรื่องราวระหว่างทางที่มีความสนุกและประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ซึ่งเหมือนกับในครั้งนี้ที่ปลายทางของแดเนียลนั่นคือบางแสน แต่ระหว่างทางแดเนียลได้แวะที่ตลาดหนองมนและได้พบเจอกับการเผาข้าวหลามที่ทำให้แดเนียลได้รับความรู้และได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต ที่กลายเป็นความประทับใจหนึ่งณสถานที่แห่งนี้ คนไทยไปเที่ยวบางแสนไหมครับห้าบาทห้าบาท บางแสนไหมครับบางแสน <laughs> ไปบางแสนไหมครับ
บางแสนครับครับบางแสนครับ
Everybody come on a holiday. Let's go to the sea.
Out to the sea, to the sea.
Let's go see the sunshine.
Let's go see the sunshine. เห็นไหม
เย้ถึงแล้วอู้
ถึงแล้วในที่สุดในที่สุดเลยถึงแล้ว เดินทางเกือบทั้งวันเลย โอเค
ครับ
บางแสนเป็นแบบนี้เหรอ ผมคิดว่าจะมีแบบ ชายหาดแล้วนักท่องเที่ยวเล่นวิ่งสบายอันนี้เป็นมันดูมันท่าเรือนะ
อันนี้สะพานปลาอ่างศิลา
อ้าวยังไม่ถึงบางแสนเลย
ยังนี่เป็นสะพานปลาตลาดซื้อขายอาหารทะเลครับเราจะกินข้าวเที่ยงกันที่นี่ก่อน
อ้าว ไม่รีบไปถึงบางแสนหรอกแต่ยังรอสิบเอ็ดปีแล้วนะ
อืม
<laughs> ยังไม่ถึงเลย
พี่แดเนียลจะรีบไปไหนครับทะเลนี่ไงอยู่ข้างหลังเรามันไม่หนีเราไปไหนหรอกกินข้าวก่อน
โอเคเอาเป็นแบบเร็วๆนะ
ได้ได้ป่ะป่ะกินข้าว
เดี๋ยวไปไปก่อนแล้วผมจะเอากล้องมา
อาหารของของอร่อยกินกัน
ต้องแวะอีกกินข้าวอีก สงสัยว่าอาจจะไม่ถึงบางแสนวันนี้นะ เดี๋ยวจะตามไปนะ โอเค ไหนที่สุดก็กินอาหารทะเลที่นี่อร่อยมากนะแม้ว่าแดเนียลไม่ค่อยกินอาหารทะเลในชีวิตแต่ แมนก็บอกถูกอร่อยมากแล้วก็มีแบบเยอะแยะเลยมันสดสดมาก อิ่มอิ่มมากอิ่มพอดีเลย
เหมือนกันเลย
ใช่แต่ดีนะขอบคุณที่แนะนำเพราะว่าแดเนียล อาจจะไม่รู้ก่อนว่ามีอาหารทะเลที่มันแบบสดๆอย่างนั้นที่นี่
พี่แดเนียลรู้ไหมครับว่าที่อ่างศิลาที่เนี่ย ยังมีของขึ้นชื่ออย่างหนึ่งนะ
กุ้งทอดหรืออาหารทะเลอ้าว
ไม่ใช่ มันคือครกหินอ่างศิลา ชื่อดังมาก
ครกหิน
ใช่เดี๋ยวแพนจะพาพี่แดเนียลไปดู โอเค
ไปเลยผมจะตามไป
ได้ตามมา
ดีดีดี
เพื่อ
ใช่ เดี๋ยว ต่อไปนี้แดเนียลจะไปเรียนรู้ว่าเขาทำครกหินได้ยังไง เดี๋ยวผมจะตาม มิสเตอร์แมนไปด้วยอ่ะ แดเนียลอยากรู้ว่าทำไมที่ที่อ่างศิลา ครกหินเป็นแบบชื่อเสียงดังมากแบบทุกคนที่ทั่วประเทศไทยรู้จักเดี๋ยวผมจะถามพี่ที่ร้านดีกว่า อย่าไปไหนนะแมนแดเนียลจะถามพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อแดเนียลครับแดเนียลอยากรู้ว่าทำไมครกหิน จากที่นี่จากอ่างศิลาเป็นครกหินที่ทุกคนทั่วประเทศไทยรู้จักมัน
หินอ่างศิลาจะมีเป็นแวบๆ
อ๋อ
แล้วเวลาตำก็จะคมเร็ว
อ๋อมันจะ
แหลกเร็ว ทน ถาวร ใครซื้อไปก็น่าใช้และจำนำได้ เพราะว่าต่อไปไม่มีพื้นที่ที่จะเอาหินออกมาทำเนี่ย ก็จะหมดไป เขาก็จะซื้อเก็บไว้
วิธีการทำยังไงครับมันแบบจะสกัดยังไงหรือจะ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 แกะสลักยังไง
อ๋อมันจะมีวิธีสกัด ต้องไปดูเลย
อ้าวเห็นไหมแมนเขาจะพาไปดูว่าวิธีทำยังไง อ้าว แมนหายไปไหน งั้น แดเนียลจะไปคนเดียวก็ได้ครับ โอเค ตอนนี้แดเนียลอยู่หลังบ้านของพี่เพราะว่าเขาบอกว่าเขายังทำเขายังเขามีแบบ factory เล็กๆที่เขา ทำ ครกหินอยู่แล้วก็เขาจะสอนแดเนียลวิธีการทำครกหิน ครั้งแรกในชีวิตไม่ได้ว่าใช้มือทั้งอย่างเดียวใช่ไหมครับไม่มีแบบ ไม่มีเครื่องจักรไม่มีเครื่องยนต์ใช่ไหมครับแล้วมันใช้เวลานานไหมครับ
ใช้เวลานานครับนาน ประมาณสี่ชั่วโมงอะ ลูกหนึ่งอะ
สอนแดเนียลได้ไหมครับแต่แดเนียลอยากรู้ว่าวิธีวิธีทำยังไง
ได้ได้ครับได้ได้ได้ เออเนี่ยตอกตอกไปตามถนัดอะที่เราถนัดอะ
ช่วงนี้ยังมีคนทำครกหินเหมือนคุณลุงไหมครับมันแบบเป็น handmade หรือตอนนี้มันเป็น
มีมีแต่แต่มีก็ส่วนน้อยแล้วส่วนน้อยมากเลย
แบบโรงงานทั้งหมดเลย
ตอนก่อนนี้มีมีหลายๆร้อยคนนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันจะเหลือไม่ถึงร้อยแล้วนะ คือเขาไม่มีใครอยากจะทำแล้วครกอ่ะ
แต่ถ้ามันงานที่ที่เรารัก
ใช่
งานของเรางาน
นี่มันใกล้มองจะเป็นครกอ่ะ
อ๋อ เห็นไหมครับอันนี้เป็น <laughs> ครกหินที่แดเนียลทำนะครับ ว้าว สวยมากเลยแต่ถ้าเราดูจากจากก้อนหินหรือหินแบบธรรมดาธรรมดาเราอาจจะไม่เห็นว่ามัน มันไม่มีอะไรพิเศษมันไม่ไม่ไม่คุ้มค่าไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเรามีความรู้แล้วก็ความคิดจินตนาการเหมือนกับคุณลุง เราสามารถทำสิ่งที่มีคุ้มค่ามากนะครับ แต่โดยเฉพาะถ้าเราใช้พลังของตัวเองแล้วก็มือของตัวเองทำสิ่งที่เป็น handmade มันจะเพิ่มคุ้มค่ามากขึ้นสำหรับเรานะครับอย่างเช่นแดนนี่ วันนี้แดเนียล ทำครกหินแล้วก็ใช้มือของตัวเองแล้วก็สำหรับแดเนียลมันมีคุ้มค่ามากนะครับ เดี๋ยวแดเนียลรู้สึกว่าถ้าแดเนียลใช้ครกหินนี้ที่ทำกับข้าว น่าจะเป็นอาหารอร่อยที่สุดในโลกนะครับ
อ้าวพี่แดเนียล
ไปไหนมาจริงๆแดเนียลอยู่ที่นี่อยู่กับลุง
วางของก่อนวางของก่อน
ไปไหนมาโอ้ no
แมนไปซื้อครกมา
ไปซื้อครกหินด้วย
ใช่ซื้อครกไปฝากแม่ครับ
ไปซื้ออีกด้วยช้อปปิ้งยังไม่เสร็จหรอครับวันนี้
ใช่ เสร็จแล้วนี่ซื้อครก เรามาถึงที่ผลิต ของฝากจากอ่างศิลาเราก็ต้องซื้อ
<laughs> แน่นอน
แล้วพี่แดเนียลได้ครกไหมครับผม
ต้องซื้อ ได้แล้วครับแต่แดเนียลไม่ได้ซื้อนะครับเห็นไหมแดเนียลเรียที่ทำเองนะครับ
ว้าว อันนี้พี่แดเนียลทำเองเลยเหรอครับ
ใช่ชอบไหม
มันดูเหมือนครกจริงๆเหรอเนี่ย
แต่มันกำลังจะดูมันครกจริงๆนะมากกว่านี้แต่ยังไม่เสร็จเลยยังไม่เสร็จทั้งหมด
โอ
แต่ก็ต้องใช้จินตนาการหน่อยนะเพราะว่าเป็นฝีมือของแดเนียลแดเนียลใช้เป็น
้
handmade นะ
ครับ
แล้วตกลงไปไหนต่อ
อ่าเดี๋ยวเราไปชายหาดบางแสนกันเลย
ในที่สุดจะไปชายหาดบางแสน
โอเค
แล้วให้แดเนียลช่วยไหมช่วยช่วยอะไรไหม
อ่าได้ครับดีเลยงั้นพี่แดเนียลช่วยแมนถือนี่แล้วกัน
ได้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 
โอเค
ขอบคุณครับคุณลุง
ครับ
องค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งของการเดินทางก็คือของฝากซึ่งของฝากหรือสัมภาระของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันและไม่เท่ากันเพราะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะมีของฝากแบบไหนหรือเราจะมีสัมภาระมากแค่ไหนซึ่งบางคนก็เลือกซื้อของ handmade ที่ทำขึ้นจากมือและบางคนก็เลือกซื้อของแบรนด์เนมที่มีชื่อเสียงหรือบางคนก็ซื้อของที่ขึ้นชื่อตามท้องถิ่นหรือบางคนก็เลือกที่จะไม่ซื้ออะไรเลยแต่กลับที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆเป็นของฝากแทนที่สามารถจะเป็นความรู้อยู่ติดตัวกับเราไปได้ตลอดอย่างเช่น แดเนียลได้เรียนรู้การทำครกหินที่ดังที่สุดในประเทศไทยซึ่งทำให้แดเนียลรู้สึกว่านี่แหละคือของฝากชั้นดีสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ถึงแล้ว
ใช่
ถึงบางแสนแล้ว
เย้ finally done
ใน ที่สุดเลยในที่สุดก็ถึงแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปนั่งริมหาดสบายๆ
เยี่ยม
โอเค
ได้เลยไป let's go
โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึง
มาแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวรอแมนเก็บของแป๊บนึงนะครับ
ให้แดเนียลช่วยไหม
อ่าไม่เป็นไรครับผม
หนักไหม
ไม่หนักสบายมาก แต่เหนื่อย
หิ้วของมีกระเป๋ามีของฝากมีของกินมีกีตาร์มีอะไรเยอะแยะ
ร้อนทางนี้ครับ
ในที่สุดเราถึงแล้วครับถึงแล้วที่บางแสนมันแบบว่าแดเนียลไม่เชื่อว่าเราถึงจริงๆนะครับแดเนียลรอ ทั้งวัน
ฮัลโหล
ทั้งชีวิต
ครับ
ก็มาแล้ว
อยู่บางแสนนะครับผม
จุด เป็น จุดหมายปลายทางในวันนี้นะครับ
ใช่ใช่ได้เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวซื้อให้นะครับผม
และทุกคนบอกว่า
โอเคโอเคครับครับครับ
กแมนบอกว่าอันนี้เป็นทะเลที่ใกล้ที่สุดจากกรุงเทพใกล้ที่สุดจากกรุงเทพแต่เราออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมงเช้าวันนี้ถ้าเราปีนไปออสเตรเลีย อาจจะถึงทะเลที่ออสเตรเลียเร็วกว่าบางแสนอีกนะครับเพราะว่าแมนแมนก็ต้องแวะไปทุกที่เลยก็ต้องซื้อของฝากของเย็นของที่ระลึก แต่คนนี้เก่งมากนะถือของเก่งมากนะ
โอเค
มันจริงๆ
เก่ง
เก่งนะแมน
ครับไปเราไปเลยไหมทะเลอยู่นี่ละ
พันธะใจ ในที่สุด แดนอยู่เมืองไทย สิบเอ็ดปี ห้าเดือน สามอาทิตย์ สี่วันแล้วก็ แปดชั่วโมง ไม่เคยมาบางแสน แต่ จะเอาแมนใกล้ที่สุดแล้วจะถึง
พี่แดเนียลครับ
จะถึง พร้อมไหมครับ จะไปเล่นน้ำนะครับ
ช่วยเลือกของอีกแป๊บหนึ่งช่วยเลือกของหน่อย
อ้าวแมน
หลานฝากซื้อของ
ยังไม่พอแล้วแมน ไปซื้อของฝากที่หลายที่แล้วของกินหลายที่แล้วกินข้าวมากี่ครั้งทำไม สัมภาระของแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันออกไป ซึ่งบางคนเลือกที่จะมีสัมภาระน้อยที่สุด เพื่อเวลาเดินทางไปไกลๆ จะสะดวกสบายต่อการเดินทาง แต่บางคนเขาก็มีความสุขในการเพิ่มสัมภาระขึ้นไปเรื่อยๆ ตลอดการเดินทาง และสัมภาระนั้นอาจจะไม่ได้มาจากตัวเราเพียงอย่างเดียว หรืออาจได้มาจากคนรอบข้าง หรืออาจได้มาจากความอยากต่างๆ ซึ่งทำให้แดเนียลคิดไปว่า การมีสัมภาระเราควรต้องมีอย่างพอดี เพราะถ้าเรามีสัมภาระเยอะเกินไป ก็เปรียบได้กับสัมภาระเป็นเหมือนกิเลส เมื่อเรามีความอยากจะส่งผลทำให้ชีวิตของเรานั้นเหนื่อยขึ้นหนักขึ้น ต้องใช้พลังงานในชีวิตเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเราเลือกที่จะปล่อยวาง ไม่ทำอะไรที่เกินไปสำหรับตัวเรา ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นสุขสบาย และเป็นการใช้ชีวิตที่ลงตัวที่สุดครับ เอานี่ อันนี้เท่าไหร่ครับพี่ ผมจะซื้อให้ไม่เป็นไร ผมจะช่วยช่วยซื้อ ผมจะซื้อให้ไม่เป็นไร โอเคแมนแดเนียลรอ
โอ้
ทั้งวันเลยนะ
ครับ อืม
จะไปเล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำกันหรือเปล่าครับ แสงกำลังจะหมดแล้วนะ
แมนว่าพี่แดเนียลเชิญก่อนเลยครับผม
ไม่ไปหรอ
ขอพักแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวตามไป
ไม่ไปหรอ เรารอทั้งวันเลย แสงกำลังจะหมด ไม่ไปเล่นน้ำหรอครับ
ทะเลอยู่เบื้องหน้าแล้วครับพี่แดเนียลเชิญเลยครับเดี๋ยวแมน ขอใช้เวลากับพื้นที่เล็กๆตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวแดเนียลมีคำถามนะ
ครับ
ห่วงยางที่ซื้อเมื่อกี้
อ้อห่วงยางนี่
ใช่ อันนี้เป็นของขึ้นชื่อของบางแสนหรือเปล่าครับ
ของขึ้นชื่อไม่ใช่ครับ
เหรอ
ซื้อเฉยอยากซื้อ ร้านที่บ้านฝากซื้อเฉย
อ๋อ ซื้อเฉยๆใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอเค ตกลงไม่ไปแล้วนะใช่ไหม
ไม่ไปครับพี่เชิญพี่หน่อยนะครับพี่
โอเค แดเนียลรอทั้งวันเลยนะ
ครับเชิญกับน้ำทะเลให้สนุกนะครับ
แดเนียลจะขึ้น
ขอพักผ่อนรอตรงนี้
ขอบคุณครับแอน
โอเค
โอเค แดเนียลถึงทะเลแล้วก็แดเนียลจะไปเล่นน้ำนะ
โอเคครับ
แดเนียลไปเล่นน้ำคนเดียวนะ
ครับ
ไป แดเนียลจะไปเล่นน้ำคนเดียว <laughs> alright
แรกเจอแรกเจอโอ้เธอเธอเธอแรกเจอพบเธอจ้องมองเธอจนเพ้อเมื่อเจอรอยยิ้มสยาม แรกชิมแรกชิมเลยลิ้มรสเธอเปรี้ยวเค็มหวานมันเผ็ดจนปากเจอ ก็เธอนั้นช่างแซ่บหลาย ฉันหลงรักหลงไหลจนหลงทาง หลงรักทุกอย่างเสน่ห์เท่แบบเธอ แรกชมแรกชมด้วยใจนิยมหลงมาแสนไกลด้วยใจชื่นชม ดื่มด่ำอารมณ์เธอเธอ